สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ พระ ราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังทรงประกอบพิธีมังคลาภิเษกเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลาทรงกราบทรงศีล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานสงฆ์ถวายศีลจบแล้ว สาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีในนามคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาส พระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบบังคมทูลรายงานสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกในนามคณะสงฆ์ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจัดสร้างเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเฉลิมพระเกียรติเป็นที่ระลึกแห่งมงคลสมัยและเป็นเครื่องเฉลิมพระบารมีธรรมอนุวัตตามแนวทางการสร้างเหรียญพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสี่รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงชินวราลงกรณ์และคณะสงฆ์ในขณะนั้นเคยจัดถวายพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับสนองพระบัญชาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก มอบหมายให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมกับกรมธนารักษ์กระทรวงการคลังออกแบบและจัดสร้างเหรียญพระบรมรูปในรูปทรงเสมาขนาดสูงสามเซนติเมตรเจ็ดมิลลิเมตรรวมห่วง ด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้านหลังมีอักษรพระปรมาภิ ถวายเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหก เจ็ดประกอบด้วยเนื้อทองคำเจ็ดสิบสามองค์เนื้อเงิน เจ็ด แสนสามหมื่นองค์ ในการนี้ทรงพระดำเนินไปที่ มงคลทองเงินเทียนวิปัสสีทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้าจุด ปัสสีและเทียนนวหรคุณทรงคมแล้วทรงพระดำเนินไป รูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิม กฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในราชวัตร จาก สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สิบรูปและพระสงฆ์นั่งปรกห้ารูปทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงกราบที่หน้าธรรมาสศิลาทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปเทียนเครื่องบูชากระบะมุกหน้าสวดภานวานและทรงจุดเทียนพุทธาภิเษกที่ขันสาครข้างตู้เทียนชัยซ้ายและขวา ทั้งนี้หลังเสร็จสิ้นพิธีมังคลาภิเษกคณะสงฆ์จะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญพระบรมรูปแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศ์กับถวายแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อพระราชทานและประทานแก่ข้าราชการและประชาชนตามพระราชอัธยาศัยและพระอัธยาศัยโดยไม่มีวัตถุประสงค์ในเชิงพาณิชย์ณมงคลสืบไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออก พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายหานจื้อเฉียงเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ โอกาสนี้นางหวางควันภริยาเอกอัครราชทูตและนางสาวจางหญิงเลขานุการเอกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยปฏิบัติหน้าที่ล่ามภาษาจีนไทยร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เก้านาฬิกาสิบนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายชานโดชี ประจำประเทศไทยซึ่งพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดี พระบารมีศูนย์รวมใจไทยทั้งผองตอนที่หนึ่งคู่พระบารมีแห่งแผ่น ด้วยพระราชหฤทัยมั่นคง
ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังมีแสงแห่งพระเมตตาที่เปล่งประกายเคียงข้างนั่นคือสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระองค์ทรงงดงามทั้งพระวรกายและพระราชจริยวัตรเป็นแบบอย่างของหญิงไทยผู้เปี่ยมด้วยวินัยความมั่นคงและความจงรักภักดีอย่างลึกซึ้ง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างสง่างามทรงเป็นผู้นำที่เปี่ยมด้วยพระราชหฤทัยอันมั่นคงและเด็ดเดี่ยว ด้วยพระราชกรณียกิจอันหลากหลายพระองค์ทรงดำรงตำแหน่งนายทหารราชองครักษ์พิเศษทรงผ่านการฝึกอย่างเข้มข้นตามหลักสูตรของหน่วยทหารพร้อมทรงแสดงให้เห็นถึงพระราชภาวะผู้นำความกล้าหาญและพระวิริยะอุตสาหะที่ประจักษ์แก่สายตาชาวไทยและนานาประเทศ หนึ่งใน พิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน ราชวัลลภเทิดไท้จอมราชา เจ็ดสิบสอง พรรษามหามงคล ณ พระลานพระราชวังดุสิต
ข้าพระพุทธเจ้า สุธิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี เป็นผู้บังคับกองผสม นำทหารมหาดเล็กราชวรบรักษาพระองค์และทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ มาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาท เพื่อสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตน
ในฐานะองค์ผู้บังคับกองผสม พลเอกหญิงสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ทรงนำการสวนสนามของทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และทหารรักษาพระองค์เหล่าทัพ อย่างเข้มแข็งองอาจและสง่างาม
วันยากองผสม ขวา หัน
พระสุรเสียงวันทยาวุธ ราชจริยวัตรที่เปี่ยมด้วยพระเกียรติยศและความจงรักภักดีต่อองค์จอมทัพไทย พระองค์ยังทรงยึดมั่นในแนวทาง สืบสานรักษาต่อยอด พระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดย เพื่อทรงศึกษาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้านสิ่งแวดล้อม การพัฒนาแหล่งน้ำ และการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม หนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญ คือการสนับสนุนมูลนิธิโครงการหลวง ในการเพาะปลูกขยายพันธุ์ และพัฒนาดอกเอเดไวส์ดอกไม้หายากที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งรักแท้ จากดอกไม้กลางขุนเขากลายเป็นงานวิจัยด้านเวชสำอางธรรมชาติ สร้างรายได้และเสริมเสน่ห์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ในพื้นที่สูงของไทย และเป็นสื่อกลางระหว่างการอนุรักษ์ธรรมชาติ และการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน จากพันไม้สู่แพรพันธุ์ ลวดลายดอกเอเดไวส์จากผู้ทอเปี่ยมด้วยความศรัทธาและความรักถึงพระราชินี พระองค์ยังทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาเมือง เช่นโครงการพัฒนาคลองเปรมประชากรที่กลับมาเป็นคลองน้ำใส สวนสาธารณะต้นแบบสำหรับคนเมือง สะท้อนถึงพระราชปณิธานในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน และเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปยังสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ซึ่งได้รับการยกระดับเป็นสวนพุทธศาสตร์สากลมาตรฐาน บี จี ซี ไอ และสวนจากภูผาสู่มหานทีเป็นป่าเล็กในเมืองใหญ่ที่เปี่ยมด้วย แวดล้อมของประชาชนอย่างแท้จริง จากขุนเขาสู่คลองเมือง สำอางจากสวนสาธารณะสู่สวนพุทธศาสตร์สากล ทุกแนวพระราชดำริล้วนสะท้อนพระราชหฤทัยที่แน่วแน่ในการรักษาสมดุลระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ประชาชนชาวไทยทุกคนร่วมกันรักโลกเริ่มที่เราไม่ใช่เพียงเพื่อวันนี้แต่เพื่ออนาคตอันยั่งยืนของแผ่นดินไทย สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีคู่พระบารมีแห่งแผ่นดินสืบสานรักษาต่อยอดด้วยพระราชฤทัยที่มั่นคงอย่างแท้จริง
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์ วัด เพลิงศพท่านผู้หญิงปรียาเกษมสันต์ณอยุธยาซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคชราเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุ เก้าสิบ เกษมสันต์ณอยุธยาเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่กรุงเทพมหานคร เป็นธิดาของพระยาวิทุนธรรมพิเนศโต๊ะอม ศึกษาระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาที่โรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยส่วนระดับอุดมศึกษาที่คณะ ภายหลังย้ายไปสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วไปศึกษาต่อในระดับปริญญามหาบัณฑิตที่วิทยาลัยเภสัชกรรมและวิทยาศาสตร์แห่งฟิลาเดลเฟียสหรัฐอเมริกา เมื่อสำเร็จการศึกษากลับมารับราชการเป็นนักวิทยาศาสตร์ชั้นโทกองวิเคราะห์ยากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และเจริญในหน้าที่การงานจนได้รับแต่งตั้งเป็นอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ท่านผู้หญิงปรียาเป็นผู้จัดตั้งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์สาธารณสุขแห่งชาติจัดทำตำรายาเล่มแรกของประเทศไทยและริเริ่มโครงการผลิตสารมาตรฐานอาเซียนและโครงการเฝ้าระวังคุณภาพมาตรฐานของยาเพื่อคุ้มครองผู้บริโภคเป็นประธานกรรมการมูลนิธิพัฒนาสถานีอนามัยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา นวมินทราชินีกรรมการคณะกรรมการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ด้านครอบครัวสมรสกับนายแพทย์หม่อมราชวงศ์อุดมพรเกษมสันต์มีบุตรสองคน ส่วนคุณหญิงนงนุชอุณากูลถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งปอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ แปดสิบแปด ปีคุณหญิงนงนุชเกิดเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เป็นธิดาของพระ กับคุณหญิงจำรัดวิทูลธรรมพิเนศศึกษาในระดับมัธยมศึกษาที่ ระดับอุดมศึกษาได้รับปริญญาทันตแพทยศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยเพน มาทำงานเป็นทันตแพทย์สำนักงานสิริสิงห์และคลินิกทันตแพทย์หญิงนงนุช นอกจากนี้ยังเป็น กรรมการสมาคมสตรีอุดมศึกษากรรมการสภาสตรีแห่งชาตินายกสมาคมนักเรียนเก่ารา ประธานกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี อุณากูลมีบุตรธิดาสี่คน เวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคาร หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพคุณหญิงสุมนาทรัพย์เจริญซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคปอดติดเชื้อเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิริอายุ เก้าสิบสี่ ปี คุณหญิงสุมนาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สายสวัสดิ์อิสระกุลจบการศึกษาจากโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ด้านครอบครัวสมรสกับศาสตราจารย์เกียรติยศนายแพทย์สงครามทรัพย์เจริญอดีตแพทย์ประจำพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีบุตรสองคนได้รับพระมหากรุณาธิคุณรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงหก มิถุนายน สองพันห้าร้อย องคมนตรีเปิดงานวิจิตรแอทเชียงใหม่สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพง วันนี้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะประธานอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนตามพระราชดำริจังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งได้จัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่สาม ทราบว่า ในปีที่ผ่านมาแล้วทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นประธานเปิดงานวิจิตรแอทเชียงใหม่
ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
สีสันแห่งเส้นแสงน้ำพุร้อนสันกำแพงโครงการตามพระราชดำริ
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพงอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ งานปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดออนเซ็นแอทสันกำแพง The Glow of Nature สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืนท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิตเปลี่ยนบรรยากาศของน้ำพุร้อนสันกำแพงให้กลายเป็นโอเอซิสแห่งแสงและไอน้ำผสมผสานเสน่ห์ของพลังธรรมชาติไทยเข้ากับการผ่อนคลายใต้แสงไฟอันงดงามเป็นงานที่ผสมผสานระหว่างความสวยงามของธรรมชาติแสงสีและศิลปะดิจิทัลไว้เข้าด้วยกันทำให้เกิดค่ำคืนแสนมหัศจรรย์แห่งสีสันช่วยสร้างความ งาน กิจกรรมภายในงานอาทิจุดแสดงแสงสีการแสดง นิทรรศการน้ำพุร้อนสันกำแพงการออกบูธด้านการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพและการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้า จุดแสดงแสงสีที่เป็นไฮไลท์ของงาน สิบ จุดประกอบด้วยประตูแห่งกาลเวลาม่านแสงดาวแสงทาราเสียงตามแสงพราวน้ำพุร้อนออนเซ็นแสงป่า และนิทานแสง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกันนี้สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ สอง ถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store ขอเชิญชวนประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยระลึกถึงพระรัตนตรัยหรือประกาศพระปริตรและถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีผ่านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติธรรมนาวาวังตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถดูรายละเอียดที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช หรือ Facebook ธรรมนาวาวังเรือหลวงแห่งธรรม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ